บางครั้งคำขอสุดท้ายของคนที่กำลังจะจากไป อาจไม่ใช่เพียงแค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือความลับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล ถ้าคุณรู้ว่าความปรารถนาครั้งสุดท้ายของเขาคืออะไร คุณจะกล้าทำตามหรือจะหนีจากมันตลอดชีวิต ค่ำคืนนี้เงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ไฟถนนกระพริบแผ่วเบาแสงสีเหลืองซีดสะท้อนบนพื้นเปียกฝน กลิ่นดินชื้นลอยคลุ้งในอากาศคล้ายเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ชายหนุ่มชื่ออารันเดินช้าๆผ่านสุสานเก่า มือของเขากำแน่นราวกับถือสิ่งสำคัญไว้ในนั้น จดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกพับอย่างระมัดระวัง บนกระดาษมีตัวอักษรเพียงไม่กี่คำ เขียนด้วยลายมือสั่นเทา คำขอสุดท้ายของแม่ สายลมพัดแรงขึ้นใบไม้แห้งปลิววนรอบขา เสียงกระซิบเบาๆแว่วจากที่ไกลฟังดูคล้ายชื่อของเขาเอง อารันหยุดหายใจชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาก้าวเข้าอกไล่หลุมศพหนึ่ง ชื่อบนแผ่นหินคือชื่อแม่ของเขา เทียนเล่มเล็กที่เคยจุดไว้เมื่อวานถูกดับไปแล้ว ขี้เทียนแข็งตัวเป็นรอยหยดคล้ายรอยน้ำตา อารันคุกเข่าลงวางจดหมายบนหลุมศพ แม่ครับผมกลับมาแล้ว เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เหมือนมีมือเย็นเฉียบแตะไหล่เขา เขาหันขวับไปด้านหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองสะท้อนกลับมา อารันเริ่มอ่านข้อความในจดหมาย แสงจากไฟถนนส่องลอดผ่านกิ่งไม้ทำให้เห็นตัวหนังสือชัดขึ้น ถ้าวันหนึ่งลูกอ่านจดหมายฉบับนี้ จงเปิดกล่องไม้ใต้ต้นมะลิข้างหลุมของแม่ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีก กล่องไม้ที่แม่พูดถึงคือกล่องที่ถูกฝังไว้เมื่อหลายปีก่อน เขาใช้มือเปล่าขุดดินที่แข็งและเย็น เล็บของเขาเต็มไปด้วยโคลน ในที่สุดปลายนิ้วสัมผัสบางสิ่งแข็งๆ เขาดึงกล่องไม้ขึ้นมาช้าๆ มันถูกผูกไว้ด้วยริบบิ้นสีขาวเก่า และมีกลิ่นหอมของมะลิอ่อนๆลอยออกมา มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดฝากล่อง ข้างในมีภาพถ่ายเก่าและซองจดหมายอีกหนึ่งฉบับ บนซองเขียนว่า อย่าเปิดก่อนเที่ยงคืน นาฬิกาข้อมือของอารันแสดงเวลา 11:57 นาที 3 นาทีสุดท้ายของคืนที่เงียบงันที่สุดในชีวิตเขา เขานั่งมองกล่องในมือรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น ราวกับมีใครกำลังจ้องมองอยู่ในความมืด เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าแต่มั่นคง เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละก้าว อารันค่อยๆหันไปช้าๆ หัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะได้ยิน ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเงาร่างบางอย่างปรากฏข้างหลุมศพของแม่ เงาร่างนั้นยืนอยู่ใต้แสงไฟที่ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ แสงสะท้อนบนผิวเปียกฝนของหลุมศพ ร่างนั้นดูเบลอไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่แล่นไปทั่วร่างของอารัน บอกได้ชัดว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่คนธรรมดา อารันขยับถอยหลังทีละก้าว แต่พื้นดินกลับลื่นเขาเซถอยไปชนแท่นหินเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศ ไม่ดังมากแต่ชัดเจนจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น แม่ แม่ใช่ไหม เสียงของเขาสั่น เงาร่างนั้นไม่ตอบแต่ขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด กลิ่นดอกมะลิแรงขึ้นในอากาศ เหมือนกลิ่นที่แม่ของเขาเคยชอบ กลิ่นที่มักลอยมาพร้อมกับอ้อมกอดอุ่นๆในวัยเด็ก อารันกลืนน้ำลาย มือของเขายังถือกล่องไม้แน่น เขามองซองจดหมายที่เขียนว่า อย่าเปิดก่อนเที่ยงคืน ขณะนั้นนาฬิกาข้อมือแสดงเวลา 11:59 นาที เสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนเที่ยงคืน เสียงเข็มวินาทีดัง ติ๊ก ติ๊ก ชัดเจนในความเงียบ เมื่อเข็มชี้ถึงเลข 12 ลมเย็นพัดแรงจนเทียนที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสั่นไหวราวกับมีชีวิต อารันค่อยๆฉีกซองจดหมายออก ภายในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็ก ตัวอักษรจางจากกาลเวลา แต่เขาอ่านออกชัดเจน ลูกต้องให้อภัยและคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น คืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเราหมายถึงอะไร อารันมองไปในกล่องอีกครั้ง นอกจากภาพถ่ายยังมีสร้อยทองเส้นหนึ่ง จี้รูปดอกมะลิสลักชื่อ สิริพร ซึ่งไม่ใช่ชื่อของแม่เขา เขานิ่งไปครู่หนึ่งความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นในหัว ตอนที่แม่ยังมีชีวิตเธอมักจะห้ามไม่ให้เขาเข้าไปในห้องหนึ่งในบ้าน เธอมักพูดว่าของบางอย่างไม่ควรถูกเปิด อารันเคยคิดว่าเป็นเพราะแม่เก็บของเก่า แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ได้ยินชัดเจนมากขึ้น คืนให้เขา คืนให้เขา เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง อารันมองไปรอบๆ เห็นเงาหลายเงาเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ เขาก้าวถอยหลัง กล่องในมือเริ่มหนักขึ้นราวกับมีบางสิ่งอยู่ข้างในที่ไม่อยากถูกเปิดเผย ดินใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆ หลุมศพของแม่ค่อยๆแอตกออกเป็นรอยแยกเล็ก ไม้ยมก ลมเย็นพัดวนรอบตัวเขาเหมือนพายุ แม่ แม่หมายถึงอะไรคืนให้ใคร เสียงของเขาดังสะท้อนในความมืด เงาร่างตรงหน้าหยุดเคลื่อนไหว จากนั้นร่างนั้นก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น หญิงชราในชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเศร้าแต่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน ลูกจ๋าแม่ทำผิดไว้ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนสร้อยเส้นนั้นไม่ใช่ของแม่มันเป็นของหญิงที่แม่เคยรักเหมือนพี่สาว แต่แม่เก็บไว้เพราะความโลภ น้ำตาเริ่มไหลบนใบหน้าอารัน เขาไม่เคยคิดว่าแม่จะพูดแบบนี้ เงาร่างนั้นยื่นมือออกมา ลูกต้องเอามันไปคืนให้หลุมศพของเธอ ใต้ต้นมะลิหลังวัดเก่า อารันพยักหน้าแม้หัวใจจะสั่น ทันใดนั้นแสงเทียนดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืด เสียงลมเงียบหายไป เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเงาร่างของแม่หายไปแล้ว เขากลับมาที่บ้านในคืนนั้น บ้านเก่าที่แม่เคยอยู่ดูมืดและเย็นผิดปกติ เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นมะลิยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่ เขาวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะ เปิดไฟดวงเล็กแล้วหยิบสร้อยทองขึ้นมา จี้ดอกมะลิสะท้อนแสงวาววับราวกับมีชีวิต ในหัวเขายังได้ยินเสียงแม่ คืนให้เธอ เขาตัดสินใจว่าจะไปที่วัดเก่าในตอนเช้า แต่เมื่อหลับตาในคืนนั้น ฝันร้ายก็เข้ามาแทนที่ ในฝันเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นมะลิ เธอร้องไห้เสียงสะอื้นของเธอแผ่วเบาแต่เจ็บปวด สร้อยทองเส้นนั้นอยู่ในมือของเธอ เธอมองมาที่อารันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า แล้วพูดเพียงคำเดียว เอามาคืน อารันสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็น เขาหันไปมองกล่องไม้ที่โต๊ะ ฝากล่องเปิดออกเอง และสร้อยทองหายไป เขารีบลุกขึ้นเปิดไฟทั้งบ้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน เสียงบางอย่างดังมาจากหน้าต่าง เสียงโลหะกระทบไม้เบาๆ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เขาเห็นสร้อยทองห้อยอยู่ที่กรอบหน้าต่าง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น อารันหยิบสร้อยขึ้นมา ตัดสินใจทันทีว่าจะไปวัดเก่าเดี๋ยวนั้นเลย แม้จะเป็นเวลากลางคืนก็ตาม ระหว่างทางลมเย็นพัดแรงขึ้น ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ส่องเป็นเส้นบางๆ เสียงหมาเห่าจากที่ไกลเพิ่มความเงียบให้ลึกขึ้น ทุกย่างก้าวของอารันเต็มไปด้วยความรู้สึกว่ามีใครบางคนตามอยู่ข้างหลัง เมื่อถึงวัดเก่า เขาเดินตรงไปที่ต้นมะลิหลังวัด พื้นดินตรงนั้นชื้นและเย็น เขาคุกเข่าลงวางสร้อยทองไว้บนดิน ผมขอคืนให้ครับ เสียงของเขาสั่นเบา ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามา กลีบดอกมะลิปลิวว่อนเต็มอากาศ และในแสงจันทร์เขาเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอยิ้มอย่างสงบ น้ำตาที่ไหลเมื่อครู่กลายเป็นประกายแสง เธอยื่นมือมาสัมผัสหน้าของอารันอย่างแผ่วเบา ขอบคุณ เสียงนั้นเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น จากนั้นร่างเธอก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมกลิ่นมะลิ อารันนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจของเขาเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างในดิน กล่องไม้ใบเล็กอีกกล่องหนึ่งถูกฝังอยู่ใต้รากมะลิ เขาเปิดออก ข้างในมีภาพถ่ายเก่าของแม่เขากับหญิงคนนั้น ทั้งสองยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุข และมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่า เมื่อความลับถูกคืนความรักจะไม่หลงเหลือแต่เพียงเงา น้ำตาอารันไหลโดยไม่รู้ตัว เขากอดกล่องไว้แน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เหมือนอ้อมกอดของแม่ เสียงลมพัดผ่านเบาๆเหมือนเสียงกระซิบ ลูกทำได้ดีแล้ว แสงจันทร์ส่องลงมาที่ใบหน้าของเขา ดอกมะลิร่วงหล่นลงบนมือ กลิ่นหอมละมุนแตะหัวใจ คืนเงียบสงัดอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่หลอนไม่เย็นชา เพราะเขารู้ว่าแม่ยังคงอยู่ตรงนั้น คอยมองดูเขาอยู่เงียบเงียบใต้ต้นมะลิที่เขาเพิ่งคืนความสงบให้ รุ่งอรุณแรกของวันใหม่ค่อยๆทอแสงลอดผ่านยอดไม้ แสงแดดอ่อนแตะลงบนใบมะลิที่ยังชุ่มน้ำค้าง อารันยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นมะลิ มือของเขากุมกล่องไม้เล็กนั้นไว้แน่น รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่ปนทั้งความเศร้าและความโล่งใจ เสียงนกเริ่มร้องรับแสงเช้า ลมเย็นพัดเบาๆผ่านใบไม้ กลิ่นดอกมะลิลอยอวนเหมือนกลิ่นอ้อมกอดของแม่ ครั้งนี้ไม่หลอกหลอนไม่เย็นเฉียบ แต่นุ่มนวลและอบอุ่นอย่างประหลาด อารันลุกขึ้นช้าๆ สายตาเขามองไปยังหลุมศพของแม่ในระยะไกล เขาโค้งศีรษะเบาๆ แม่ครับ ผมทำตามคำขอสุดท้ายของแม่แล้ว เขาวางกล่องไม้ไว้ใต้ต้นมะลิ จากนั้นค่อยๆเดินออกจากวัด แต่ก่อนก้าวพ้นประตูวัด เสียงกระซิบอ่อนโยนก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ อารันหยุดนิ่ง หันกลับไปเห็นกลีบดอกมะลิร่วงลงมาเป็นทางยาว ราวกับลมพาให้เขาได้อำลาเป็นครั้งสุดท้าย เขายิ้ม แล้วเดินต่อไปข้างหน้าท้องฟ้าสีทอง เริ่มสว่างขึ้นเต็มที่หัวใจของเขา เบาเหมือนถูกปลดพันธนาการที่ค้างคาในอดีตเรื่องราวของคำขอสุดท้ายไม่ได้จบด้วยความกลัว แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการให้อภัยการยอมรับ และการปล่อยวาง เมื่อเขาหันกลับไปอีกครั้ง ต้นมะลิยังคงสวยงามเหมือนเดิม แต่ในแสงอาทิตย์ยามเช้าเขาเหมือนเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มให้ แล้วค่อยๆจางหายไป พร้อมสายลม อารันปิดตาลงสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตใหม่ โดยมีความทรงจำของแม่และคำขอสุดท้ายที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญในหัวใจตลอดไป